วีได้เล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดให้กับทริสฟังว่าตัวเขาเองนั้นมาจากไหน และเกิดจากอะไร จากนั้นเกมจะตัดมาที่ดันเต้ที่มุ่งหน้าไปยังต้นไคฟอส ดันเต้เจอกับบ้านหลังเก่าของตัวเอง และสงสัยว่าถ้าเกิดว่าดาบยามาโตะสามารถแบ่งแยกมนุษย์และปีศาจออกจากกันได้ และดาบเรวิเลียนสามารถทำอะไรได้ ดันเต้จึงได้ลองนำดาบเรวิเลียนที่ได้มานั้นแทงเข้ากับตัวเอง ได้รับพลังใหม่อย่างซินเดวิทิเกอร์และดาบเล่นใหม่อย่างเดวิลซอสดันเต้ ในการต่อกรกับยูริเซน ดันเต้มาช่วยเนโรได้ทันเวลาพอดี แต่ว่ายูริเซนที่เห็นว่าท่าไม่ดี เพราะตัวเองสู้ไม่ได้จึงได้วาร์ปหนีไป สวัสดีครับ ผม TeaMaruu เดี๋ยวนี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับกับ mission ที่ สิบสาม นะครับ Three Warrior นะครับ แต่ก่อนเราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ขอคุยกับคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับผม ในเรื่องของการ อัพคลิปวิดีโอนะครับ ก็ในตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะอัพคลิปได้ช้าลงนะครับ เนื่องจากว่า ผมติดภารกิจ เล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กน้อยหรอกก็ ก็พอสมควรนะ เออ <laughs> นั่นแหละครับ ก็หลักๆก็คือติดภารกิจนะครับ ทำให้การอัพคลิปผมอาจจะมีการ delay หรือแบบช้า มากๆนะ เพราะว่าเออเราก็แบบยุ่งอะนะ ส่วนเรื่องของ เสียง อ่า จอยผมมัน มันเข้าอยู่ใน ใน อ่า ในเสียงของ การระหว่างเล่นเนี่ย ก็อันนี้ก็พยายามหาวิธีแก้ไขแล้ว มันก็ มันก็ต้องอาจจะต้องใช้ในตัวของ noise reduction ช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิด noise reduction เนี่ย เสียงผมมันก็จะกากลงนะ ผมก็เลยคิดว่าโอเค ก็คงจะต้อง ปล่อยไป คงแก้เรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับผม อ่า ทางที่พูดก็มีประมาณนี้แล้วผม โอเค เราไปลุยเลยดีกว่า let's go
Well,
แหม
looks like no one's worse for wear.
มีคนสภาพ ล่อแร่มาเชียว
I'm just gonna double check.
ฉันจะไปเช็คดูให้แน่ใจหน่อยนะ
Hey,
เฮ้
where'd that garbage god go?
ไอเทพขยะนั่นมันไปไหนแล้ว อ่ะ
What is Urizen after?
ยูริเซนมีเป้าหมายอะไรกันแน่
He's at the top
มันอยู่บนยอดของต้นไคฟอสนะ
of the Qliphoth.
It's the other way around, Dante.
ยังมีทาง อยู่นะดันเต้
This is the lowest level of the Qliphoth's upper echelon.
นี่เป็นชั้นล่างสุดของต้นไคฟอสส่วนบน
Human blood is the source of the demon's power.
เลือดมนุษย์คือแหล่ง ของพลังปีศาจ
The fruit born through the Qliphoth is even more dense
ผลที่ได้จากต้น ไคฟอส มันเข้มข้นยิ่งกว่า เลือดที่สร้างมันขึ้นมาซะอีก
than the blood that created it. Its power is unparalleled.
พลังของมันไม่มีใครเทียมเลยล่ะ
Even the almighty Mundus used it to become king of the underworld.
ขนาดที่ว่า ท่านมุนดัสผู้ เกรียงไกรยังต้องใช้มันเพื่อเป็นราชาของโลก ปีศาจเลยนะ
V told me everything.
วีเป็นคนบอกมาทั้งหมดนี่นะ
Yeah, well, that's a lovely story and all, but
ใช่ เป็น เรื่องราวที่น่ารักจริงเลยนะ แต่ ว่า เราต้องตามหาเขาอยู่ดีแหละ
as long as we know where to find him.
Whoa, you
โว้ว คุณคือดันเต้จอมโหดคนนั้นนี่นา
are the infamous Dante. Um, <clears throat> I'm
<coughs> ฉันนิโคเลต้าโกลสตีน
Nicoletta Goldstein. Sound familiar?
คุณคุ้นไหม
<laughs> um, my grandmother is Nell Goldstein,
ย่าของฉันคือเนลโกลสตีน
the, the gunsmith that made all your fancy weapons that you got strapped back there.
สร้างปืนที่ สร้างอาวุธสุดแฟนซีให้ คุณ ห้อยอยู่บนหลังน่ะ
<laughs> Yeah, there she is.
ใช่แล้วอันนี้แหละ
<clears throat>
Mm, you don't much look like her.
เธอดูไม่ค่อยเหมือนย่าเธอเลยนะ
Yeah,
ใช่ ห
I got my looks from my daddy.
น้าตาฉันได้จากป๋านะ เป็นสิ่งเดียวที่ได้มาจาก
That's about all I got from him.
เขา
But based on his research, I, I managed to cobble this.
แต่จากการวิจัย ของ เขาฉฉฉันซ่อมนี่ให้นะ
Um,
เอิ่ม
it,
มัน
it, consider it a gift
คิดซะว่าเป็นของขวัญ
in honor of us finally being,
ที่ ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกัน
um,
ทำนองนั้นแหละนะ
meeting. Whoa! Yeah!
I'll take that.
ฉันจะรับนี่ไว้ละกันนะ
Dante.
ดันเต้
I'm gonna go too.
ฉันก็จะไปด้วย
Why don't you sit this one out?
นายน่ะนั่งดูเฉยๆไปเถอะนะ
Oh,
โอ้
let you call me dead weight again?
แล้วก็โดนเรียกว่าตัวถ่วงอะนะ
No thanks.
ไม่ละ
I've got all the power I need.
ผมได้พลังทั้งหมดที่ ต้องการแล้ว
Right here.
อยู่นี่ไง
You don't understand.
นายยังไม่เข้าใจ
It's not what I mean.
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
Let him go, Dante.
ให้เขาไปด้วยเถอะดันเต้
Time is a luxury that we can no longer afford.
เวลา เป็นสิ่งล้ำค่าที่เรา หาเพิ่มมาไม่ได้
We must chase after it post-haste.
เราต้องไล่ตามมันไปทันที
What? Does that mean you're going too?
อะไรกัน หมายความว่านายก็จะไปด้วยงั้นเหรอ
I have a duty to see this through.
ฉันมีหน้าที่ที่ต้องเฝ้าดูจนถึงที่สุด
Well, that's all you had to say, Mister Poetry.
พูดแค่นั้นก็ได้นี่นาพ่อนักกวี
I'm gonna go my way, and you guys can go yours.
ฉันจะไปทางของฉันและพวกนายก็ไปทางของพวกนาย ละกัน
Let's just say that's the best for the cause.
แบบนั้นแหละดีที่สุดแล้ว โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นไอเทมใหม่นะครับ Alchemical Gambler Graph หรือเปล่า อ่า ถ้าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เป็น เป็น อ่า เขาเรียกหมวกแล้วนะ หมวกของนิโคนะครับที่ให้กับเรานะผมก็เป็นไอเทมใหม่นะอืม อ่า ดูเรียว อ่า มีการต่อใช้แล้วก็คือ ไอเทมนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสลิงเกอร์นะครับ ก็เกิดว่าใช้ไปเนี่ยจะเสียในส่วนของ Head Off นะครับ ก็คือจ่ายเรียวในการใช้อาวุธชิ้นนี้นั่นเอง อ่า ก็อะไรก็ว่าไป โอเค โอเคครับ ก็นี่ใน chapter นี้เนี่ยผมมีตัวละครให้เลือกเล่นสามตัวนะมีวีเนโรดันเต้ซึ่งแน่นอนครับตัวแรกที่เราจะไปเล่นเนี่ยคือวีนะเพราะผมไม่ค่อยชอบวีเท่าไหร่ส่วนเนโรถามว่าแบบอยากเล่นไหมก็ก็อยากเล่นเลยนะแต่ว่าผมอ่ะก็รู้สึกว่าเล่นเนโรมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่หลักๆก็คืออยากเล่นดันเต้แหละเพราะว่าก็อยากจะฝึกตัวของดันเต้นะครับแล้วก็ดันเต้เนี่ยตอนนี้มีซิน Devil Trigger นะมันทำให้เราผ่านผ่าน chapter ได้ไวขึ้นนะครับผมก็เป็นการง่ายต่อการผ่านนั่นเองไปครับเลือกดันเต้ go start ดันเต้ yes ไปแล้ว
Me back up at some point. For now, one foot in front of the other.
โอเค เราจะ ไปไปมาไว้นิดนึงนะครับตอนนี้เฮ้ยเอาเอามอเตอร์ไซค์เฉยโอเคเวลาต่อมาอ่าเจ้านี้เป็นมอนใหม่กันหรอน่าจะมอนใหม่แล้วโดยทรงแล้วหน้าตาก็ทุเรศใช้ได้ <laughs> ไม่ใช่ลูกอ่าอะไรเนี่ยลูซาเชียเหรออ่าอ่านไม่ทันโอ้แบบเรียกชั่นโถเอ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะพี่เฮ้ยจ้าเอาโอเคเดี๋ยวนะโอเคตอนนี้ก็สับก็พอเปลี่ยนดาบใหม่เนี่ยตอนนี้เราก็จะไม่ชินกับของเดิมนะเพราะว่าดาบดาบดันเต้นี้ไม่ต้องใช้อ่ากดตัว B ในการฟันแล้วมันก็กลายว่าเนี่ยถ้ากดตัว B เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แทนนะครับซึ่งเราก็ไม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เอาตรงดาบดันเต้นี่เข้าใจยากไปถึงดาบไอ้นี่นะครับดาบที่ดันเต้เพิ่งได้มาใหม่นะครับไปตอนนี้เราก็ชาร์จ Devil Trigger ไว้ก่อนนะครับ
Stinks.
โอเค
Must be in the right spot.
ปึ๊บท่าใหม่ท่าใหม่ไปขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ชนนะครับผมปืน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 ไปขาซิ่งตรงนี้อืมถอยถอยถอยเดี๋ยวนะค่อยๆคุยขอทำลายก้อนเนื้อเนื้อนะครับปึ๊บโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นพี่น้องรู้ว่าอยากอยากบวกมากแต่ว่าทีละคนได้ไหมขึ้นมาเฮ้ยมันไม่ขึ้นมาช่างมันแล้วกันอุ้ยอ่าพี่ชาร์จครับชาร์จโอ้โหไม่เป็นไรเลยพวกเนี้ยโอเคโอเคใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวนะผมเฮ้ยฮึบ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 ผมไม่ชินเลยไม่ชินเลยไม่ชินเอาซะเลยไม่มีคันเรือต่อยต่อยมันต่อยต่อยมันติดนั่นเตะเออนั่นแหละฮึบลอยอากาศบอกไม่ติดโอเคโอเคฮึบไปไม่ตายแล้วผมบืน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  ปาบ ปึ๊บ โอเค ไป ถอยโคตรแรงครับดันเต้ โอเค เนี่ยพอเราทำลายริมเลือดตรงนี้นะครับเราก็จะไปสู่ด้านต้านเฮ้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 โอ้
Are you kidding? This is where things get fun! You just watch.
โอเคครับก็กิฟฟอนก็ถามว่าอยากให้ช่วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ด้านล่างก็มีไอ้ไอ้นี่ละ ไปเปิดเดวิดเกอร์เลย มาไม้หมด เฮ้ย อืมโอ้โหท่าท่าแรงมากมาเรารีบเก็บกวาดงานนี้ดีกว่าครับผมฮึเฮนชิน ปาม กลายเป็น นันเต้ซีนิวทิกเกอร์ฟอร์มครับปั่นอย่างมัน ไปไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยกดได้เนี่ยโอ้โหก็เป็นมูฟทำให้ตายนะผม ตอนนี้ขอทำการเก็บกวาด มันอลังการมาก บึ้ม โอเค ตายหมดนะผม แต่ก็เสียเกรดหมดเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อันต่อไปก็จะยากขึ้นเนื้อไป ตอนนี้ขอเก็บเดทออฟสักนิดหน่อยโอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะมีของเหรอไปเห็นเลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นโหมดออนไลน์นะมันก็จะมีคนมาคนจากที่ไหนไม่รู้มาช่วยเราด้วยชื่อ
I can smell that piece of shit from up here.
นิโคแอนติน ก็รวมกันเป็นอินนิ โคตินนะ
It needs to be flushed.
โอเค เรียกสักหน่อย เฮ้ยตอนนี้มีของให้ซื้อแล้วเนี่ย โอเคครับงั้นก็ขอช้อปปิ้งนิดนึงครับเพราะว่าด้านล่างน่าจะเป็นมอนหมูนะครับก็เดี๋ยวมานะผม โอเคครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะผมไปกันเลยโอเคตอนนี้มีอะไรไหมเนี่ยไม่น่าไม่น่ามีนะ ไม่น่าใช่ไหมมันก็ let's go ฮึ ป่าแล้วไม่รอไม่รอเพื่อน เราแบบเล่นสายเดียว ตาย ออกไป นายออกไปหมดเลย ฮึบโดดมาหลบหลังนี้ครับ ไม่น่าโดนนะ โอเคโอเคพี่ใจเย็น ฮึบ หมาดันเต้ขี่รถมาแล้ว ฮึบ ต่อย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  เปลี่ยนฟอร์มมาเป็นรองเท้าไม่ใช่รองเท้าดิเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็น เออก็รองเท้าก็ถูกเลยดีกว่าโอ้งงอะไรเนี่ย ฮึบ อืมโอ้ไดไป โอ้โหจอยสั่นจอยสั่นหนักมาก <laughs> มาครับ มาจบเรื่องนี้กัน มาแกเดี๋ยวบากใช่ไหม มาแล้วอืมเอ้ยใจเย็นนะเต้เต้ล็อกเป้าหมายดี อืม ร่างฟีนี่มันโคตร โหด ปล่อยบอลกี่ไปปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยกดท่าไม่ตายไม่ติดนะครับ อาจจะไม่แม่นจริงก็อาจจะกดปิดก็ได้แต่ผมกดปิดท่าเฉยเนี่ย ไป ปึ๊บ มาโดนปัดกลางอากาศอะไรเป็นไง มาใส่ที่มันแรงไอ้น้อง เฮ้ยโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันโอ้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 โหพวกนี้มัน ผีพวกนี้มันไม่ไม่ชอบคุยกับผมอะเนี่ย ไม่ไหวแน่ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไปมาไป มาไปไม่ได้ทำอย่างนี้แหละโอ้โอ้โอเคโอเค โอเครู้ว่าไม่อยากคุยแบบสันติแต่ว่านะ ก็ คุยกันดีๆหน่อยก็ได้โอ้โหไม่โดนครับ เสยขึ้น ตายตายกลางอากาศเลย ฮึบ ฮึบปาบปาบ อ่ะตายละ อ่ะ โอเคทีนี้แต่แรก ก็เป็นลายริมเลือดครับผม
Fall back if you can't take it.
ปับปับ
I've got it.
โอเค เป็นหนึ่งก็นี่ ปึ๊บ โอเวอร์ไดอ่ะ อ่ะไม่แตกนะครับเดี๋ยวจัด เป็นป้อม กลับมาใช้ฟอร์มหมัดด้วยครับรู้สึกว่าฟอร์มที่เป็นรองเท้าเนี่ยจะใช้ค่อนข้างยากนะครับ อ่ะ โอ้โอ้โอ้เฟรมเรียนล่วงเลยทีเดียวเชียว โอเคเอากู มีอะไรเมื่อกี้
Looks like we still got a long ways to go.
ดูเหมือนว่า หนทางอีกยาวไกลนะ โอ้โห โอเคก็ไม่เป็นไร ถือว่า part นี้เรารีบมารีบไปนะมาแจ้ง แจ้งอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้โห part แต่ว่า part นี้มันก็จบไปจริงๆนะเนี่ยเอาเป็นว่า เดี๋ยวจะรีบกลับมาทำต่อให้แน่นอนครับผมก็อดใจรอหน่อยนะครับผม สำหรับ part นี้นะครับใครที่ชอบก็สามารถที่จะ ไลค์ แชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยผมว่า อยากจะให้ผมทำอะไรนะผมก็อืมผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะถ้าเกิดว่ามีนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่าก็แบบก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะถ้าเกิดว่าผมสนใจก็อาจจะหยิบมาทำให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ